แต่เดี๋ยวจะพูดกรวดแค่ ตัวอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวไปพูดทรายละเอียดเลยเพราะเราส่วนใหญ่จะเจอทรายถ้าพูดกรวดเราจะไปเจอแถวๆยังไงครับต้นน้ำเช่นภาคเหนืออย่างเงี้ย นะครับใกล้ภูเขาใช่ไหมฮะกว่าจะมาถึงตรงกรุงเทพอยุธยาอ่างทองกรุงเทพส่วนใหญ่เป็นทรายละ นะครับกรวดก็จะเจอน้อยลง แต่เจอนะครับไม่ใช่ไม่เจอทีนี้ เฉพาะกรวดอย่างเดียวบอกมีเก้าตัวแต่แบ่งเป็นสามส่วน เห็นไหมฮะสามกลุ่ม สามกลุ่มเนี่ยต่างกันยังไงท่านดูกลุ่มแรกสิครับ จี ดับเบิลยู จี พี เห็นไหม จี ดับเบิลยู จี พี มาจากคำว่า well graded gravel กับ poorly graded gravel นั่นหมายความว่าเป็น clean gravel ก็คือส่วนใหญ่เป็นกรวดเลยก็มันผ่านแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้เราบอกว่าเป็นกรวดแล้วใช่ไหมครับ เอาดินมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่าน number สองร้อยไป สามเปอร์เซ็นต์ ค้างอยู่ข้างบน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไหนลองหารสองนี่มัน สี่สิบแปดจุดห้า ไปดูเบอร์สี่สิ ค้างบนเบอร์สี่มากกว่า สี่สิบแปดจุดห้า ค้างมากกว่าครึ่งหนึ่ง ของที่มันกรวดกับทรายไหมอ่ะถ้าค้างมากกว่าก็เป็นกรวดเช่นสมมติว่าค้างอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ยกตัวอย่าง เป็นทรายอยู่แค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามทันไหมครับนะฮะ แสดงว่าเป็นกรวดพอเป็นกรวดก็มาหน้านี้พอมาหน้านี้ปั๊บเราก็มาดูทันทีมันจะเข้ากลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มสองหรือกลุ่มสาม เราดูยังไงครับไปดูเบอร์สองร้อยซ้ำละ ผ่านเบอร์สองร้อยกี่เปอร์เซ็นต์ ผ่านเบอร์สองร้อย สามเปอร์เซ็นต์ จำได้ไหมฮะที่เมื่อกี้ยกตัวอย่าง มาเข้าดูมามาดูสิครับว่ากลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มเขาจำแนกไงเขาจำแนกอย่างนี้ครับว่า ผ่านเบอร์สองร้อยเนี่ยน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันแรกเห็นไหมเดี๋ยวขีดให้ดู ผ่านเบอร์สองร้อยน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ ถ้าผ่านเบอร์สองร้อย นะครับ มากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ท่านดูที่วงกลมนี้มากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ more than สิบสองเปอร์เซ็นต์ เข้ากลุ่มสองครับ สามตัวสีม่วงเนี่ยเข้ากลุ่มนี้ แต่ถ้าอยู่ระหว่างห้ากับสิบสองท่านดูนี่ห้ากับสิบสองเนี่ย ถ้าผ่านเบอร์สองร้อยพูดง่ายๆเอาเบอร์เบอร์สองร้อยไปตัวชี้ห้าถึงสิบสองเนี่ยอ่าเข้ากลุ่มสาม เรากลับมาที่ตัวอย่างที่พูดถึงนี่อ้าว ผ่านเบอร์สองร้อยเท่าไหร่ สามเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าห้าเพราะฉะนั้นแสดงว่าอยู่กลุ่มหนึ่ง ถูกครับอยู่กลุ่มหนึ่ง เพราะอยู่กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งมีกี่ตัวอ้าวมี จี ดับเบิลยู กับ จี พี มันจะเป็น จี ดับเบิลยู หรือ จี พี ดูตัวไหนครับ เราก็มาดูขยายความต่ออ่ะอันนี้สำหรับคนที่จะลงลึก detail นะฮะ แต่ยังไงเราทราบไว้ แต่ถ้าไม่นั่นจริงๆ พอเราไปอ่าน soil boring เราไม่ต้องมาลง detail ตรงนี้แล้ว แต่เราทราบแล้วมันมาอย่างไง เรามาดู ซี ยู ครับ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ สี่ นะแน่และ ซี ซี จำได้ไหมครับ ซี ยู หายังไงครับ จาก particle size distribution ซี ซี อยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสาม นะครับ ถ้าเข้าข่ายนี้เป็น well grade เลย หลุดตัวใดตัวหนึ่งเป็น poorly grade เลยแค่นี้เองฮะไม่ได้มีอะไรนะครับ เข้าเงื่อนไขว่า ซี ยู ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ สี่ ซี ซี อยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสาม เอาถ้าเข้าเงื่อนไขทั้งสองตัวนี้เป็น จี ดับเบิลยู เป็น G ตัวแรกเลยนะครับ เป็น G ตัวนี้เลย แต่ถ้าหลุดแค่ตัวใดตัวหนึ่งอ่ะเป็น จี พี แค่นั้นจบนะครับ ทีนี้ยกตัวอย่างอีกสักตัว สมมุติเอาดินมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร่อนผ่านตะแกรงมาเรียบร้อย อยากจะรู้ว่าเรียกชื่ออะไร ปรากฏว่าดินผ่านตะแกรงเบอร์ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวค้างอยู่ข้างบน แปดสิบ ฉะนั้นดินทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไปเรียกชื่ออะไรไม่ได้ มันต้องมีกรวดกระทรายขึ้นต้นแน่ๆ ตัวใดตัวหนึ่ง เพราะอะไรมันผ่านเบอร์ สองร้อยแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงบนยัง แปดสิบ แปดสิบ หารด้วยสอง สี่สิบ ไปดูซิค้างบนเบอร์สี่กี่เปอร์เซ็นต์มากกว่า สี่สิบ ป่ะ มากกว่าครึ่งหนึ่งของที่ แปดสิบ หารสองไหม ถ้ามากกว่าเช่น เจ็ดสิบ เนี่ยค้างอยู่บนเบอร์สี่เอากรวดก็มาที่ตรงนี้ พอมาที่ตรงนี้ก็มาดูที่กลุ่มหนึ่งไม่ได้แน่ๆแล้ว กลุ่มสองแล้วครับ อ่า มากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เข้ากลุ่มสอง กลุ่มสองจะเป็น จี เอ็ม จี ซี หรือเป็น จี ซี ขีด จี เอ็ม ก็ต้องมาดูกันนะครับว่ามันเข้าวิธีการดูดูทำไง เขาก็เอาดินที่ผ่านตะแกรงเบอร์สองเลยเห็นไหมฮะ M ต่อท้ายท่านดูอีกทีนะครับ ท่านดูอีกที ท่านจะเห็นว่าเนี่ยกลุ่มสองนี่มีอะไรครับ กลุ่มสองเนี่ยมี จี เอ็ม จี ซี จี ซี ขีด จี เอ็ม ท่านเห็นไหมฮะ M ต่อท้าย C ต่อท้าย มี C และ M ต่อท้ายทั้งคู่ C กับ M มันต้องใช้ plasticity chart จำได้ไหมครับ ที่มีเส้น A line อ่ะก่อนหน้านี้เราก็เอาดินที่ผ่านมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปหา Atterberg limit liquid limit กับ plastic limit จับสองตัวลบกันได้ พี ไอ plasticity index เอา พี ไอ กับ liquid limit ไป plot ใน chart เมื่อกี้ที่เราเรียก plasticity chart อะที่มีเส้น A line เหนือ A line เป็น clay ถ้าเป็น clay ก็เอา C มาต่อเลย แต่ถ้าต่ำกว่า A line อ่ะเป็น M เอา M มาต่อ แต่ถ้าไปอยู่ใน hatch area เล็กๆเมื่อกี้ C กับ M City Clay เอา C กับ M มาต่อ แค่นี้ครับจบแล้ว หลักการนี้ครับเป็นหลักการที่ใช้กับทรายด้วย และทำนองเดียวกันกลุ่มที่สามเป็นลูกผสม ถ้าผ่านเบอร์สองร้อยอยู่ระหว่าง ห้าถึงสิบสอง ก็เช็คทั้งแบบที่หนึ่งเลย ซี ยู ซี ซี แล้วก็เอาดินที่ผ่านตะแกรงเบอร์สองร้อยไปหา Atterberg Limit ไป plot ใน plasticity chart เป็นลูกผสมว่างั้นเถอะสี่ตัวนี้ นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอันนี้ขอให้ทราบคร่าวๆตามนี้นะครับแต่ถ้าสนใจจะอยู่ตรงนี้ก็มาดูทวนอ่านจากตรงนี้ นะครับเอาละครับขออีกตัวหนึ่งก่อนจะไปทรายนะครับนิดเดียวว่า ขอให้ทุกท่านเห็นว่าการอ่านชื่อ อ่านยังไงครับหลังใบหน้าใช่ไหมครับ well graded gravel ตัวนี้นะครับ well graded gravel ตัวนี้ poorly graded gravel ใช่ไหมครับ กรวดค่าขนาดไม่ดี จี เอ็ม อ่านว่า silty gravel เพราะ M มันคือ silt silty gravel จี ซี อ่านว่า อ่านตัวหลังนะ clayey gravel เป็น adjective ขยายตัว gravel จี ซี ขีด จี เอ็ม อ่านว่าอะไรครับเป็น dual symbol อ่าคู่มีไฮเฟนขั้นอย่างนี้นะครับ อ่านตัวนี้ก่อนคู่แรกก่อน clayey gravel เห็นไหมฮะ clayey gravel with silt นะครับ clayey gravel with silt ส่วนตัวล่างเหมือนกัน well graded อ่านตัวนั้นคู่หน้าก่อน well graded gravel with silt well graded gravel with clay มีคำว่า with เข้ามาด้วย poorly graded gravel with silt poorly graded gravel with clay นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปพอเห็นปั๊บความหมายมันคืออย่างนี้เลยนะครับโอเคนะครับโอเค อ่ะ นี่คือตัวอย่าง เห็นไหมครับ ค้างอยู่ข้างบน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วล่ะครับ เก้าสิบเจ็ดหารสอง โอ้โหแต่มันค้างอยู่เบอร์สี่มากกว่าครึ่งหนึ่งของเก้าสิบเจ็ดอยู่แล้ว เป็นกรวดอยู่แล้วนะสรุปออกมาอ่าไม่กรวดก็ทรายใช่ไหมครับ ผ่านเบอร์สองร้อยมากกว่าน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือค้างมากกว่า อาร์ สองร้อย คือ R มาจากคำว่า retain แปลว่าค้าง นะครับ หลังจากนั้นก็มาดูว่า อาร์ สี่ เทียบกับ อาร์ สองร้อย อาร์ สองร้อย คือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไง มากกว่าครึ่งหนึ่งไหม มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็นกรวด ดูตารางเมื่อกี้ ถ้าเป็นเป็นกรวดก็ไปอ่านจากตารางเมื่อกี้เลยนะครับโอเคครับ นี่ไงเอามารูปนี้เลยไหม แล้วเราก็มาเช็คดูว่ามันเข้า จี ดับเบิลยู หรือ จี พี เอานะครับจบสำหรับนั่นมาทรายบ้าง ทรายให้ดูให้ครบเลย แบบเดียวกันเลยทุกอย่างแบ่งเป็น สามกลุ่ม กลุ่มแรกมีสองตัว เอส ดับเบิลยู เอส พี กลุ่มที่สอง เอส เอ็ม เอส ซี เอส ซี เอส เอ็ม เหมือนกรวดทุกอย่าง มีข้อแตกต่างตรงไหนรู้ไหมครับตรงนี้ ข้อแตกต่างของเขาคือตรงนี้ครับ ซี ยู เนี่ย ของเขาต้องมากกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ หกแต่ในกรวดมากกว่าหรือเท่ากับสี่ต่างแค่ตัวเลขตัวนี้ตัวเดียว ที่เหลือเหมือนกันหมด นะครับ หลักการก็เริ่มดู นะฮะมาเริ่มดู ดูตัวอย่างนะครับ ผ่านตะแกรงเบอร์สองร้อยมาเอาดินมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านตะแกรงเบอร์สองร้อยมา สามเปอร์เซ็นต์ อ่า เพราะฉะนั้นอยู่เหนือ ผ่านเบอร์สองร้อยแค่ สามเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ ด้านบน เพราะฉะนั้นดินส่วนใหญ่ไม่กรวดก็ทราย แล้วเราเรียกตัวที่อยู่ด้านบนนี่เรียกว่า อาร์ สองร้อย ไปเทียบกับเบอร์สี่ดูซิปรากฏว่าเบอร์สี่แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทรายอยู่ตั้ง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะเป็นทรายลองเอา เก้าสิบเจ็ดลบสิบห้านี่ทรายทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นสรุปคือทราย เห็นไหมฮะไล่ไปทีละ step เป็นทราย